ช่อง 7 จับคู่เคมีใหม่ได้ลงตัวมากๆ ปีหน้าเตรียมรอฟิน ก็จะเห็นได้ว่าโผละครใหม่ของช่อง 7 ในช่วงหลังๆมานี้ ก็จะเป็นการจับคู่เคมีใหม่ๆ หลายคู่น่าติดตาม เคมีลงตัว โดยเฉพาะการที่ช่องเนี่ยจับคู่นางเอกใหม่ๆ ที่ช่องกำลังดัน มาประกบคู่กับพระเอกรุ่นพี่ที่กำลังเป็นที่นิยม มาเริ่มกันที่คู่นี้ การณัฐชา มิกทองระยะจากเงากามเทพ แค่เห็นภาพ fitting เคมีก็มาแล้วนะคะ คู่นี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งนางเอกรุ่นใหม่ที่กระแสดีเลย การก็มีผลงานมากมายที่หลายคนชื่นชม อย่างตอนนี้ก็มีมนตาตะเกียงแก้วที่ on อยู่ ถือได้ว่าทางช่องเนี่ยดันเธอมากๆ ผลงานใหม่ก็มีมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในปีหน้าเธอก็ได้ประกบคู่กับพระเอกรุ่นพี่ถึง 2 ผลงานเลย ถัดมาอีกคู่ ยูโรกับเจนนี่ คู่นี้ถึงแม้อายุจะไม่ได้ห่างกันมาก แต่ด้วยความที่ตอนนี้ยูโรถือเป็นพระเอกอีกคนหนึ่งที่กำลังมาแรงของช่อง และเจนนี่ก็เพิ่งได้เป็นนางเอกเต็มตัวครั้งแรกในผลงานชิ้นนี้ ในคนกล้าท้าชน เตรียมขึ้นแทนเป็นนางเอกสายบู๊คนใหม่ การจับคู่กันครั้งนี้เท่าที่ลองเช็คกระแสตอบรับเนี่ย หลายคนบอกว่าจับคู่ได้เคมีใหม่ๆน่าติดตาม เคมีดีมากๆคู่นี้ แต่ก็มีเสียงแฟนๆบางส่วนบ้างที่ก็อดเสียดายไม่ได้ ที่คู่นี้ได้มาเจอกัน แต่ดันเป็นละครบู๊ แต่ก็ว่าไม่ได้นะ ละครบู๊ก็สร้างกระแสจิ้นคู่พระนาง มานักต่อนักแล้วเหมือนกัน ปิดท้ายที่คู่นี้ เข้มหัสวีและเมเมธัญวี ในละครใหม่เรื่องฟ้าพยับเรื่องนี้ก็บู๊เหมือนกัน คู่นี้ดูเหมือนเคมีเขาจะเข้ากันได้ดีนะ หลังจากที่เวิร์กช็อปละครก่อนเปิดกล้อง เมเมได้พูดว่าอยากไปเตะบอลกับเข้มหัสวี และสัมภาษณ์ล่าสุดของเข้มก็มีการบอกว่าล่าสุดก็พาเมเมไปเตะบอลแล้วนะคะทุกคน และเดือนนี้ก็จะเริ่มเปิดกล้องกันแล้วก็มารอดูเคมีของคู่นี้ได้เลย มันก็คงเป็นเรื่องปกติของช่อง 7 ไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหญิงหรือนักแสดงชายเนี่ย ถ้าจะได้บทเด่นๆบทนำก็ต้องประเดิมที่ละครบู๊ก่อน แล้วทุกคนรอติดตามคู่ไหนกันอยู่ก็อย่าลืมพิมพ์มาบอกกันด้วยนะ ซึ่งคลิปนี้ก็มาอัปเดตประมาณนี้แล้วกัน แล้วกลับมาเจอกันใหม่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร V2 รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย